อันนี้ล่ะพ่อแม่เอ๋ย มโนราอ่อนน้อยสิเข้าม่านบังปีดแน่นอ ป้อนแต่มือแนวเดียวดังกันคันกับเอื้อย กับทั้งสาวสนมปลอมในนครคันเข้าม่าน ละป้อนแต่มือนิ้วสีออกมาให้ดอกพี่มอง สีทนเอ๋ย โอ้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 ยนา นิ้วมือนุชนาน้องแม่นมิ่งเสน่หาโนพี่เอ๋ย จักสิเป็นมือไหนให้เบิ่งเอาดอกเด้ออาย มือของนางดอกนวลน้อง ให้สีทนเอ๋ยคันอายจือพี่นางเอ๋ย โอ้ยได้หนอคันหากจำบ่ได้ก็คงมวยดอกเท้าตายโนพี่เอ๋ย สาธุเด้อ โอ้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 ยนา สาธุเด้อขอให้พระพี่อ้ายจับถือพระหัตถาพี่เอ๋ย ของแม่นางมโนราป้อนไปหลายนิ้ว ขอให้สีทนอายใบมือเอ้ยคันหน่อยอ่อน สีทนน้องนี่เอ๋ย ขอให้สมมาตรมุง มโนอายคู่